ถิ่นที่ราบสูง แดนนี้ชื่อเมืองอุบล
ไม่ผมเก็บวันไปถามมันน้องตัวที่ผมเพราะว่าหมอมีเงินซื้อมา ถามแต่อยู่หัน
หาแล้วบ่
ก็จมวันนี้
ฮะ
ให้มันครบห้าตอนเด้
มีอยู่ดอกไปอันเดียว
เอามาสักคนสิได้เบิ่งว่าตัวใดมันยอม ตัวใดมันบ่ยอมใส่ โยนไปเรื่อยๆ จังได๋บ่
มันสิบ่เพียง
เออ
คือบ่ชั่งกิโลบ่
มันมีชิ้นบ่เสมอกัน เฮาก็สิยอมใส่
ห่วย พ่อเฒ่าต้องเราชั่งกิโลเลยเด้
นี่แหละมันจังแม่น ตัวใดมันยอม เฮาก็เอาตอนใหญ่ใส่
ยำอยู่บ่ไหน
ยำ ยำไหนมันยำ
โอ้ย ใครห้ามมัน
มื้อนั่นแหละ มื้อโชคดีเห็นโอ้ดีอยากแฮงมื้อนั้น เขาบอกว่าสิไปเอาหมูกับบักวี่ หมูตัว 3,000 ว่ายังอยู่บ่เนี่ย
ยังตั๋ว
หันละไปหันละ
นี่เอาของผู้นี้กว่า ใครกว่าดีๆ กินก็พอกิน
มันก็มีความหมายในโลกที่บอก เพิ่นยังว่าก็ขอเชิญให้ออกกลับบ้านไวๆ เด้อ บ่มีเยื่อใยในใจพ่อน้อย บ่เขากลับไปบ้านนี้หากมีส่วน มาพี่ก็มีอยู่